สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับโจทย์อีกข้อหนึ่งนะคะ ชบาแก้วซื้อสับปะรดและมะละกอคะกันมา ห้าสิบ ผล เธอแบ่งขายสับปะรดผลละ สิบห้า บาท มะละกอผลละ สิบ บาท ได้เงินรวมกันไม่น้อยกว่า หกร้อย บาท จงหาว่าชบาแก้วซื้อสับปะรดมาขายอย่างน้อยกี่ผล โจทย์ถามหา โจทย์ให้มามีสับปะรดมะละกอนะคะ รวมกัน ห้าสิบ ผล ขายสับปะรด สิบห้า บาท มะละกอ สิบ บาท รวมกันไม่น้อยกว่า หกร้อย บาทนะคะ อันนี้คือราคาขาย ถามสับปะรดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะกำหนดสับปะรดเป็น x นะคะ แล้วก็โยงความสัมพันธ์ไปหามะละกอ เริ่มต้น วิธีทำ สมมติว่าซื้อมานะคะ สมมุติให้ ชบาแก้ว ซื้อ สับปะรด มา x ผล โจทย์ถามหาสับปะรด เราก็ควรที่จะกำหนดตัวแปรเป็นสับปะรดนะคะ ซื้อสับปะรดมา x ผล แสดงว่าซื้อ มะละกอ มะ มะ ละ กอ อ่ามะละกอจะโยงกันยังไงนะคะ สับปะรดกับมะละกอรวมกันได้ห้าสิบ สมมติมีสับปะรดสิบ มะละกอก็คือส่วนที่เหลือใช่ไหมคะคำว่าส่วนที่เหลืออ่ะถ้าเราคิดในใจเราคิดได้สี่สิบอ่ะถ้าสับปะรดมีสิบเอ็ด มะละกอก็จะเท่าไหร่ละ เอ๊ะเริ่มงงแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็หาได้โดยการเอาห้าสิบมาลบจำนวน สับปะรดออกก็คือห้าสิบลบสิบเอ็ดก็จะได้ว่ามะละกอมีสามสิบเก้าอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกำหนดสับปะรด x ผล ก็จะได้ว่ามะละกอคือห้าสิบลบ x ผลนั่นเองนะคะ เวลาที่นักเรียนคิดการเขียนตัวแปรไม่ออก นักเรียนก็ไปเริ่มจากการแทนด้วยจำนวนนั่นแหละนะคะ ง่ายสุด อ่ะ ทีนี้นะคะได้จำนวนสับปะรดและจำนวนมะละกอขายอ่ะทีนี้ขาย อะไร ขายสับปะรด ในราคา ลูกละสิบบาทนะคะ ลูกอ่ะผลสิเนาะผลละ สิบบาทอ่ะ ได้เงิน เนี่ยนะอ๋อสับปะรดผลละสิบห้านะคะ สิบห้าบาทได้เงินสิบห้า x บาท แน่นอนมะละกอ ก็จะได้เงิน สิบใช่ไหมมะละกอลูกละสิบ คูณกับห้าสิบลบ x บาท คือเอาราคาไปคูณกับจำนวนนะคะ สับปะรดผลละสิบห้าบาทได้เงิน สิบห้า x บาท มะละกอผลละสิบบาทได้เงินสิบคูณห้าสิบลบ x บาทนะคะ รวมเป็นเงินไม่น้อยกว่าหกร้อยข้อความนี้นะ รวม เป็นเงิน ไม่ น้อยกว่า หกร้อย บาท รวมก็คือเอาราคาของสับปะรดกับมะละกอรวมกันนะคะ สับปะรด สิบห้าเอ็กซ์ บาท มะละกอเท่านี้บาท เอารวมกันได้เป็นอสมการนะคะ เขียนอสมการ สิบห้า เอ็กซ์ ราคาสับปะรดบวกกับราคามะละกอ สิบ คูณกับ ห้าสิบ ลบ x ไม่น้อยกว่าคือมากกว่าหรือเท่ากับ หกร้อย บาทนะคะ เขียนอสมการได้แบบนี้ ขั้นต่อไปนักเรียนก็แก้อสมการนะคะ เริ่มเลยนะ อ่ะ สิบห้า เอ็กซ์ ได้เท่าเดิมนะคะ บวก สิบ คูณ อ่ะ คูณเข้าไป สิบ คูณ ห้าสิบ ได้ ห้าร้อย สิบ คูณลบ x ได้ลบ สิบ x มากกว่าหรือเท่ากับ หกร้อย แบบนี้นะคะ อ่ะ ก็จะได้ว่า สิบห้า เอ็กซ์ กับลบ สิบ เอ็กซ์ บวกลบกันได้นะคะ ก็เลยได้เป็น เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ครูขอย้ายมาเขียนฝั่งนี้ สิบห้า เอ็กซ์ บวก ห้าร้อย ลบ สิบ เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ หกร้อย ได้เป็น สิบห้า เอ็กซ์ ลบ สิบ เอ็กซ์ เหลือ ห้า เอ็กซ์ นะคะ บวก ห้าร้อย มากกว่าหรือเท่ากับ หกร้อย อ่ะ จัดการกับ ห้าร้อย โดยนำ ห้าร้อย มาลบทั้งสองข้างนะคะ ฝั่งซ้ายหายไป มันก็จะไปอยู่ฝั่งขวา ลบ ห้าร้อย ได้ ห้า เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย หาร ห้า นะคะ ทีนี้เพื่อให้ ห้า หายไป ตัดตัดได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ x เราคือสับปะรดนะคะ สับปะรด ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ผล อ่ะ อันนี้คือที่เราคิด ทีเนี้ยแสดงว่ามะละกอ อ่ะ คำว่าไม่น้อยกว่าเราใช้คำว่าอย่างน้อยแทนได้นะคะ อย่างน้อย อ่ะ ยี่สิบ ผล เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือคือมะละกอถูกไหม แต่มะละกอเราจะใช้คำว่าอย่างน้อยเหมือนกันหรือเปล่า มันไม่ได้เพิ่มไปด้วยกันนะคะ อย่างเช่นถ้าสับปะรดเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ด มะละกอเราต้องลดลงนะ เพราะฉะนั้นคำว่ามะละกอของเราจะเป็นอย่างมากนะคะ สลับกัน อืม สามสิบ ผล อ่ะ อันนี้นะคะ ต่อไปก็มาเช็คดูที่คำตอบ มาเช็คที่คำตอบก็คือตรวจสอบคำตอบนะคะ ตรวจสอบอ่า สับปะรดใส่ชื่อย่อละกันนะคะ สับปะรดยี่สิบผล ผลละ ผลละ เท่าไหร่เอ่ยสิบห้าบาท เป็นเงิน ยี่สิบคูณสิบห้าเท่ากับสามร้อย บาท โอเคนะ ต่อไปมะละกอ สามสิบผลนะคะ ผลละ สิบบาท ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นเงิน สามสิบคูณสิบ เท่ากับสามร้อยบาท รวม สามร้อยบวกสามร้อย เท่ากับหกร้อยถือว่าไม่น้อยกว่าใช่ไหมคะ ไม่น้อย กว่า หกร้อยอ่าถือว่าเป็นจริง นักเรียนต้องทำไปทีละสเต็ปแบบนี้นะคะอ่าพอได้เป็นจริงปุ๊บไงต่อเอ่ย พอได้เป็นจริงนะคะ นักเรียนก็ตอบเลยค่ะทีนี้ ดังนั้น อ่า ซื้อ สับปะรด อย่าง น้อย ยี่สิบ ผลนะคะอ่าประมาณนี้นะคะ ถ้านักเรียนมีจุดไหนที่ไม่เข้าใจ นักเรียนถามครูเพิ่มได้นะคะ สวัสดีค่ะ